ช่วงนี้ใครเล่น YouTube นะครับ ก็อาจจะเจอโฆษณาของสินเชื่อตัวที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ฟีดผ่านตาก็ได้ครับผม และก็เป็นสินเชื่อที่ผู้ชมสอบถามมาครับว่าเฮ้ยมันไม่เช็คบูโรจริงหรือเปล่านะครับ แล้วมันมีเงื่อนไขหรืออะไรต่างๆ ยังไงมีสินเชื่ออะไรให้บริการบ้างนะครับ เกี่ยวกับยี่ห้อในวันนี้ครับผม จุดเด่นบางข้อที่ผู้ชมถามมานะครับเขาถามมาว่ายี่ห้อนี้เนี่ยขอกู้ออนไลน์โดยไม่ต้องไปสาขาจริงหรือเปล่า แล้วก็ไม่เช็คเครดิตบูโรจริงหรือเปล่า แล้วก็ถามเรื่องดอกเบี้ยมาครับ ยังไงเราสรุปสั้นๆไว้ในคลิปนี้นะครับ มาชมกันครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และสำหรับสินเชื่อในวันนี้ที่หลายคนสอบถามมาครับ เรา recheck แล้วว่าเขาถูกกฎหมายครับผม ถือเป็นประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ของยี่ห้อนี้ครับ ASN Finance ครับผม เขาเป็นของบริษัท ASN Broker จำกัดมหาชนครับ โอ้โห เป็นของมหาชนเลยนะครับผม ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงเลยนะครับผม แล้ว ASN Finance เนี่ยเขาให้บริการสินเชื่ออะไรนะครับ มาฟังกันครับ เขาให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคล ทั้งสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ แล้วก็สินเชื่อจำนำโฉนดที่ดินนะครับ แต่เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยที่สำคัญที่ต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับ คือว่าเขาให้บริการด้านสินเชื่อออนไลน์ครับ ก็คือคุณสามารถสมัครขอยื่นกู้พวกนี้เนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ที่เขามีไว้ให้นะครับ ก็ไม่ต้องไปที่สาขานะครับผม ถ้าเอกสารครบเขาอนุมัตินะครับ คุณก็รับเงินเลยครับ สรุปก็คือถูกกฎหมาย ไม่ต้องใช้คนค้ำส่งเอกสารครบอนุมัติไวได้รับเงินทันทีครับ และนอกจากช่องทางออนไลน์ครับเขาก็ยังมีสาขาต่างๆนะครับ ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลให้บริการด้วยครับ จุดเด่นที่เขาโฆษณาไว้เลยนะครับ1นะครับขอกู้ออนไลน์ได้นะครับ คุณไม่ต้องไปสาขานะครับ2นะครับดอกเบี้ยอัตราเดียวเลยนะครับ 0.89% ต่อเดือน3นะครับอนุมัติไวไม่เช็คเครดิตบูโรครับ ข้อนี้คิดว่าหลายๆ คนน่าจะชอบนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสินเชื่อแบบต้องมีหลักประกันก็ตามนะครับผม แต่พอคุณมีหลักประกันเนี่ยหลายที่ครับเขาเช็คเครดิตบูโรคุณก็หมดสิทธิ์ตรงนั้นอยู่ดีครับ แต่ยี่ห้อนี้ย้ำว่าเขาบอกว่าไม่เช็คเครดิตบูโรครับ4นะครับสามารถใช้รถต่อได้สบายนะครับ ไม่ต้องเอารถมาจอดให้เขานะครับ เราก็เอาไปใช้ต่อปกติของเราครับ5นะครับรถที่คุณจะเอาเป็นหลักประกันนะครับ คุณผ่อนอยู่คุณก็สามารถขอกู้ได้ครับผม6นะครับปิดสัญญาก่อนกำหนดไม่มีค่าปรับครับ7นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหาคนค้ำนะครับ และก็ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนให้เสียเวลาครับ ข้อสุดท้ายครับเขาบอกไม่มีแวต 7% ด้วยครับผม และนี่แหละครับคือจุดเด่นของสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ของ ASN Finance ครับ สินเชื่อทะเบียนรถยนต์ตัวนี้ของเขานะครับ คุณจะไม่กู้ก็ได้แต่สามารถรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จากที่เดิมมาที่ใหม่ที่เขานี่แหละครับ แต่คุณต้องผ่อนมาแล้ว 70% นะครับ แล้วตัวนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเอาเล่มทะเบียนมากู้นะครับ คุณจะต้องโอนชื่อมาแล้วนะครับ ไม่น้อยกว่า 90 วันนะครับ ถึงจะสามารถยื่นกู้ได้ครับ สินเชื่อออนไลน์ตัวนี้นะครับเขาให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 500,000 บาทนะครับ โดยมีเงื่อนไขผู้ขอสินเชื่อดังนี้นะครับ 1นะครับสัญชาติไทยอายุ 21 ปีถึง 65 ปี 2นะครับต้องเป็นพนักงานประจำที่อายุงาน 6 เดือนขึ้นไปครับ 3นะครับหรือคุณจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ที่อายุงาน 1 ปีขึ้นไปครับ 4นะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถ และหรือครอบครองกรรมสิทธิ์นี้นะครับไม่น้อยกว่า 90 วัน เป็นรถที่ยังคงมีภาระผูกพันนะครับแล้วก็มีสมุดคู่มือทะเบียนรถครับผม ส่วนเอกสารทั่วไปว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับ 1นะครับสำเนาบัตรประชาชน 2 เอกสารรายได้นะครับ ใครที่เป็นพนักงานประจำก็ใช้สลิปเงินเดือนนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยต้องติดต่อเขาอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะให้คุณใช้อะไรบ้าง เพราะว่าขึ้นอยู่กับลักษณะกิจการของคุณด้วยครับ 3นะครับสมุดคู่มือจดทะเบียนรถนะครับ และ 4 สุดท้ายนะครับสำเนากรมธรรม์ประกันภัยของรถยนต์ครับผม มีแค่นี้เองครับ และถ้าต้องการสมัครนะทำยังไงใช่ไหมครับ อย่างแรกนะครับคุณเข้าที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ASN Finance หน้านี้เลยครับ และถัดมานะครับคลิกเมนูไปที่สินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับพอคลิกไปแล้วนะครับจะเห็นนะครับว่าเขามีช่องนะครับให้ลงทะเบียนขอกู้กับ ASN Finance นะครับก็ขอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเสร็จแล้วก็กดส่งข้อมูลการขอกู้นะครับผมและเช่นเดียวกันครับใครที่สนใจสินเชื่อจำนำโฉนดที่ดินนะครับก็คลิกเข้าไปที่หัวข้อสินเชื่อจำนำที่ดินนะครับก็จะมาที่หน้านี้ครับแล้วก็จะมีช่องให้กรอกส่งข้อมูลขอสินเชื่อนะครับแต่ก่อนจะส่งนะครับมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับพอเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับจะเห็นว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.69% ต่อเดือนนะครับอาชีพไหนก็ขอกู้ได้ก็คือเลนจ์ของอาชีพเนี่ยมันจะกว้างกว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์นะครับแล้วก็ถัดมาสมัครง่ายอนุมัติไวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับแล้วเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับคุณจะเห็นคุณสมบัติผู้สมัครกับเอกสารที่ต้องใช้นะครับยังไงก็ตามแต่ครับหลังจากที่เราส่งข้อมูลขอสินเชื่อไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อทะเบียนรถยนต์หรือสินเชื่อจำนำโฉนดที่ดินนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโทรกลับมาติดต่อเรานะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถสมัครออนไลน์ตามที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำต่อได้ครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในการสรุปสินเชื่อที่ทุกคนถามมานะครับสินเชื่อจาก ASN Finance นะครับที่ไม่เช็คเครดิตบูโรครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์สำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ